อย่าบ้าง
อันนี้ปลาอะไร
ปลาขาวอีแป้งแม่
เขาอีแป้งปลาเขาเก
จ้าปลาขาว
เขาเกปลาขาวหน้า เออ ตัวใหญ่ไปทะหนึ่งเนาะ โอ้
แล้ว
อะไรอ่ะ
ไอ้ผู้ใดห่วงไม่เลยเป็นหยัง ใช้เด็กน้อยนั่นน่ะเด็กน้อยเด็กน้อยว่างผู้เจ้านั่นน่ะ
อันโลละทำไมอ่ะ
อันนี้โลละหกสิบเนี่ย
โอ้ ตัวใหญ่โลละหกสิบ
ค่ะ อ่าปีเลยลูก
ปลากระแยงโลเท่าไหร่ปลากระแยง บ้านคือขายแพงแท้ มันขายแพงโพด บ่ยังขี้ไล่กับตัวละ เออ อันนั้นร้อยโลละเจ็ดสิบแปดสิบมันน่ะ พอดีเจ้าของหาเอาเนาะ บ่เป็นเจ้าของซื้อมาไหม ขายร้อยละแพง โลละแพงโพด หาได้ก็ได้
ขายโลละหกสิบ
หืม
โลละหกสิบ
อะไร อันนี้แมนยูปลาขาวขี้กัง
เอานี่จ้างว่าไหนพ่อปลา ดีก็กันเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเบิ่งตัวนี้
เออ อันนี้เป็นแต่ไปอัน
หนึ่งเนาะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งเออ
กลางมันบ่หลายเท่าปลาตะเพียน
เออ
สลักเล็กน้อย
เอา อืม เอาผู้ย่างก็ย่างผู้กินก็กินลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถามกัน
กินลงไปไปบังไฟทั้งนั้นนู้ผู้ยกสะดุ้งเป็นยังไง
เออไปเบิ่งผู้ยกสะดุ้ง
มาเล็บเปียดๆแท้
หนูขาสะดุ้ง
ป๊า ดอันนี้มาแต่ไสนี่ เอามาแต่ไสนี่
มาแต่ในนี่ละแม่มึงเนี่ยเปียไม่ได้ไกลๆพุ่นน่ะ
ป๊า ดปลาขาว
บ้านมีแต่อันเดียวตัว
ปลาขาวตะเพียนสดๆดิ้นกวดๆอันนี้โลละทำไมเนี่ย
ฝูงบ่นี่ มีแต่ มาเป็นฝูงเลยนี่มีแต่รุ่นเดียวเลยสอ
ด่างบ่
บ่แม่นด่างแห
ไปแห
แหติแหตึกนี่บ่
แหล้วนๆเลยนั่น
มึงเนี่ยมีแต่ใครแม่ยาย
เออ แต่ว่ามันยังก้าง เอาอาศัยกินตะไคร้ มันยังมัน
โลสี่สิบบาท
แต่ว่าสำหรับพวกเอาไปเฮ็ดปลา
ก้าง โลละทำไมล่ะ
สี่สิบบาทครับ
เฮ็ดปลาสม
โลละสี่สิบบาท
ห้าสิบ
เนี่ย ผู้นี้คือมาสี่สิบ
มันขาวโตน้อยก็โตใหญ่เนาะ
อันนี้มันใส่ไง
โอ้
เออ
สี่
เออ
สี่ก็ได้
เออ สามตัวสี่ตัวโลเนาะ
สามตัวโลเลย
เอาไปเฮ็ดอัน
นี่นี่ถุงหนูกับเมีย เอาถุงมาเอง ถุงหนูกับเมีย
เรียกเอาเลยเจ้าเรียกเอา
แม่นอ่ะ
อ๋ ดโพดโพบักโม่บักแตงอีหลีว่ะ
เรียกเอาเลย
อืม
มักแบบไหน
ปลาขาวตะเพียนมีแต่ตัวไข่ๆเลยค่ะพี่น้อง
เรียกเอาเลย
บุยบุย
เนี่ยตัววัดไข่
บุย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 
ตัวไหนบ่บ่ใครย่าเอา
ฝนตกมาคนกะหาวปลากะหาวบัดนี้คักบ่
ตัวไหนตัวไหน
ตัววัดไข่
ตัวไหนบ่ใครย่าเอา
บ่ไข่บ่เอาเงิน
อันท้องใหญ่ๆก็สิบ่ไข่เบิดติ
ใครเบิดครับ
ไข่เบิด
หมูหมูต้องหาแม่เดียนดูหาไปแม่เดียนมึงบ่แม่เดียนน่ะจักโลบ่เนี่ย
โลสี่สิบบาทเอาเลยเอาเลย
เออ
เรียกเอาโอ้ยใครจับตายแห้งเลยใครมันแตก
มันติป้อนไข่ออก
เออแมนมันเสียวใครออกเรียกเอาเลยเจ้าเรียกเอาเลยบ้านกัดตังกิโลเอาละ
โพดแล้ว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 
นี่นี่มีแหนม
ปลาน้อยปลาคอโอ้นปลาขาวน้อยเฮ็ดปลาแดกเนาะบุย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 
สนมาจ้าสนมา
เฮ็ดปลาส้มนี่
สดๆเลยพี่เดียนเอาจากโลบ่ที่จะไข่ไข่เต็มท้องเลย สดเลยค่ะดิ้นเดียวๆ
เอาเลยครับเรียกเอาเลยเอาสั่ง
เอาจากโลมา
เอาถุงผู้ใดเสียเอาเรียกเอาเลยตา
โอเคจ้าโอเค
เจ้าเสียเอาตัวจังใดเรียกเอาเลยอ้วนอ้วนบ่อ้วนเรียกเอาพวกมันสิได้ซ่อนสองถึง
ได้บ่แม่เดียนเอาจากโลแม่เดียนแล้วโลหนึ่ง มึงน้ำนะ
สามโลร้อย
สองโลเคิง
เลือกมัน
เอาเอาให้มันได้อีกเอาให้เอาให้มันได้อีกให้มันได้สามโลร้อยยี่สิบบาทสามโลร้อยยี่สิบบาทหนึ่งไหมใส่โลละสี่สิบหรอพอแม่นค่ะสามโลก็
เอา
ร้อยยี่สิบก็ถือปันไดล่ะ
นี่แม่สองโล
ที่บอครับ
สองโลครึ่งเลยนี่
อันนี้
มึงจะกันสิไปแบ่งกันอีกคือเจ้าก็ไม่ใช่นี่ไม่จะไปแยกถุงนึงสั่งไปตัว
โลสามเอาเอาเอาให้เอาให้ไปเลยฮะสี่สิบแมนแมนเอาง่ายๆเลยครับเอาง่ายๆ
กินผู้เดียวก็กินหลายคาบตัวทั้งปิ้งทั้งลาบไปซั่นตัวก้อยไปซั่นตัว
บ่ว่าบ่พอเอาอีกเอาอีกเอาตัวใหญ่ๆเอามาเราใส่ลงไปยังเด่นไหม
โอ้ขาดแล้วถุงขาดแล้ว
ฮะเอาใส่
โอ้ยซ้อนถุงซ้อนถุง
เอาเอาพอ
ถุงมันบางถุงมันบาง
เอาถุงถุงถุง ถุงมันบาง
นั่นข้างหลังอีกตัวนึงข้างหลังข้างหลังนี่
เออ
ถุงมันใส่ปลาหน่อยนึงเนาะเอา
เอาไปไปไปมาเรเปเปดเลย
ป้าเบิ่งเพิ่นหอบ
มาเบิ่งทางพี่พี่น้องบัดนี้แม่มอุ้ยผู้ยกสะดุ้งผู้ยกสะดุ้งก็ยังมือยังเว้นยังบ่ได้กินข้าวจักเที่ยได้กินข้าวจักเที่ยไปอีหล่ะป๊าดได้จักกล่องแล้วมื้อนี้ได้จักกล่องป๊าดขายยังมือยกยังมือแม่มสิบ่สอดแจ้งฮะมื้อแลงก็สิบ่สอดแจ้งบ่แม่มโพดพี่น้องโพดโพดเบิ่งน้ำวนดูบัดนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอืมโพดแล้ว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 น้ำมันแห้งโพดน้ำวนน้ำวนอืมป๊าดน้ำแหมโพดคักโพดคักเอายกขึ้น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 เลยเออโอ้ตอนนี้เห็นบ่ค่อยถูกแล้วโอ้ยกาวยังมือยังขึ้นยังแม่นเนาะโพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วพี่น้องเอาโพดแล้วโพดแล้วแม่ใหญ่ๆบ่ได้ปลาซิวแก้วบ่ของเจ้า
อันหนูยกปลาใหญ่ตัวขามีสะดุ้งสองขาหนูเลยไม่ได้ยกค่ะ
บ่
แม่นขาสะดุ้งหนูหัก
โอ้ปลาซิวแก้วเอาไปทำเอาไปเฮ็ดปลาแดกปลาจอมปลาแดก
ชื่อแก้วเลยไม่ได้ยก เดี๋ยวเมื่อใดยกหนูเจียวให้ดอกเมื่อใดยกหนูเจียวให้
ปะสิเอาไปเฮ็ดปลาแดกน้อย
โอ้ยเก่งมาก
ทำปลาแดกน้อย
เดี๋ยวเมื่อใดยกหนูเจียวให้
ค่ะค่ะค่ะ
คุณอยากไปกินปิ้งปลาบอก
เอา
นั่งบ่
บ่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเทนี่เอาเราเอาถุงยางมาห้อง
ไม่นั่งไม่นั่ง เอาไปเบิ่งไฟทางผู้ใหญ่บ้านดูได้หยังหั่นน่ะ